นี่ครับ PB Card Game V Standard ออนไลน์นะครับผมรอบ2แล้วนะครับ เจอกันระหว่างที่1ร่วมตอนนี้นะครับ ไม่แพ้ใครมาทีนะครับ ฝั่งซ้ายน้องวิวฝั่งขวา น้องโอ๊ต Ayama นะครับ ตัวตึงของประจำที่ขอนเรานะครับ โดยที่น้องวิวเริ่มก่อนเริ่มได้เลย
โอเคครับอ่ะ stand up Vanguard ครับ
ครับ
อันนี้เข้า turn ครับ จัวไว้ครับไดพ็อปครับ เทคก็เริ่มครับจั่วครับ เทคไดพ็อปครับ เอา normal unit หนึ่งใบไปไว้ใต้กล่องจั่วหนึ่งครับ ถ้าเป็นเกรดสามได้จั่วหนึ่งเมื่อกี้เก็บเป็นไดไลเนอร์จั่วหนึ่งไปครับ
อุ้ยอยากได้อย่างนี้บ้างจังเป็นจั่ว
เฮ้ย
ไล่ครับเป็น Mighty Bolt Dragoon นะตัวเริ่มจั่วหนึ่งแล้วก็เก็ตคลิกจิว สกิลครับเหยียบสนามในช่องแวนการ์ดหรือช่องเรียก็ได้จากมือเปิด5ครับ หยิบเกรด3ไม่เกิน1ใบขึ้นมือหยิบเป็นมันฟิเชอร์ร่างแรกครับเอาขึ้นมือ
อุ้ยผมไม่ชอบเล็กนี้เลยอ่ะ
ให้ผมเล่นเถอะ ไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วโอเคขึ้นกล่องครับ จาก
เฮ้ย
ครับผม
นั้นทิ้งมือหนึ่ง
แวนควิเชอร์
ทิ้งเป็นฟูมันโต้จากมือ
อุ้ย
8 บาทที่แวนการ์ด
แต่บาทไม่ป้องกันครับก็มาเลย
ไอเช็ค เกรด2ครับ1แต้ม
หนึ่ง damage ครับอืสามใบ
อะไรครับ
โอเคครับเข้า turn จั่วครับ ผมนี่ตรงสายสุดๆไรครับไคซาร์
ตรงสายสุด
โอ้ย
ผมพอมอไซค์
อะไร เฮ้ยบอไซ
เขามี เขามีตัวเล่าวะวะกลัว อะขอครับ อ่ะ battle
โอเคมันทำอะไรได้ครับบอกผมดี
มอไซค์ครับ ถ้าเห็น rear guard ที่มีพลังไม่ถึง25,000ครับตี van นะไอ้ตีใครก็ได้ครับ soul blast หนึ่งระเบิดตัวเองไอ้ rear ตัวนั้นเนี่ยจะตีไม่ฮิตแต่พลังต้องไม่ถึง25,000นะ
อ๋อโอเคโอเคครับไม่ถึงเวลาตีอยู่20,000นิดนิด
ตีครับ18
ทำไมมัน18วะคือชิวไม่นิ่งอีกอ่ะเข้าเลยเข้าเลย
เช็คครับ ได้พอครับหนึ่ง damage
เป็นฟอนต์
นี่ไง front ผ่านเลยครับ
ก็เดินสแตนครับจนหนึ่ง เอ๊บเป็นมือที่ดีมากว้าว ไลท์เป็นซาทูล่า
อุ้ย
ดีแค่ไหนเอาซูทาร่ามาไลท์อ่ะดี8,000ได้เข้าด้วย
ได้เข้าด้วยเมื่อกี้ front ไปแล้วไม่ป้องกันครับเชิญ
กันรอบนี้เอาคีไปฟอนต์
โอ้โหไปแล้วโอเคหนึ่ง damage ครับโอเคครับอย่าเรา
อ๋อเราโดนดึงคีไปนี่เองผ่านเลยครับผ่านเลย
โอเคครับ stand ครับจัว อืม คุณโอ๊ตอยากได้ dam เยอะๆใช่ไหมผมรู้
ไม่ครับไม่อยากได้ครับ
เดลเนอร์
ไม่เอา
วัตถุครับไอเดี๋ยวไคซาร์ครับ ไคซาร์ครับถูกเกรดสามเลยครับทิ้งมือหนึ่งใบผมทิ้งเป็น แบบครับฟอร์ทูที่เป็นการ์ด
ครับผม
เทคแวนครับบัสโซ ตัวท็อปเจ็ดใบ สี่ห้าหกเจ็ด
ขออนุญาตแช่งในหัว
อุ้ย เออไม่เอาเอาคนนี้ดีกว่าเผื่อมันแบ็คไม่ขึ้น
โอ้ย แล้วพูดวิวเริ่มก่อน
อือ อ่ะหยิบเกรดสามครับบวก20,000บวกหนึ่งครี
ไหว ครับ
นี่ก็ใช้
แหวน
เอาละ <laughs> ผมขอมอไซค์เกรดสองครับ
ทำแล้วได้ครับบอกผมดิ
เมื่อถ้าเป็นการ์ดเกรดสามลงสนามใน turn นี้ครับสามารถบวก5,000ได้แล้วก็หลังตีเสร็จครับระเบิดตัวเองจั่วหนึ่งครับ
ก็คือตอนนี้สามารถทำได้ถูกต้องไหม
ทำได้ครับเดี๋ยวก็บวกอยู่ดี
โอเคครับ
โอเคผมรู้ว่าคุณโอ๊ตต้อง PG van battle เลยครับตี
แน่นอนครับ
<laughs>
ทิ้งนก
โอเคครับ twin drive ครับ เออบัตรแบ็ค draw trigger ครับพลังข้างครับจั่วหนึ่ง
โอเค
โอเคแล้วก็ข้างนี้ครับ15บวกหนึ่ง trig 25ครับสอง trig
28 43ครับ กาดทุกเม็ด
อุ้ย โอเคตีเสร็จครับระเบิดตัวเองจั่วครับผ่านเลย
ก็เดินสแตนจวหนึ่งครับ ไปครับวันฟิชเชอร์ร่างแรกไลท์ครับดอกนิกวันฟิชเชอร์เอ็กเซล2จวหนึ่ง จัว ลงกรงเล็บ แจ็คกี้แล้วก็กรงเล็บมีแค่นี้
โอ้ยโอ้ยผมกลัวแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
12วันการ์ด
12มันแก น่ากลัวมาก ผมเอา28ครับสองลูก
ไรท์ทูนไนท์ครับ นก คิติคอล ให้แจ็คกี้แล้วกันครับ
โอเคครับ
ตีโซหนึ่ง จัวหนึ่งใบมือหนึ่ง ฟูบอล
เว้ย
เตะฟูบอล ทิ้งนกเลยแหละ โดด แอ็กเซล2ครับ จัวหนึ่ง แล้วก็ลงมาแถวหน้าหมื่น19 ครับ
ครับผม 19มอไซค์ครับโซบัส ระเบิดครับไม่ฮิตครับ
โอเคไปก่อนเลยเนาะ อันนี้22ครับมี1ไดเท่านั้น
22ผมโอกาสทุกเม็ดเราก็กาด ได้เลยนะครับบวกชิวให้เกรด31,000จะเป็นชิว25,000 38,000มิดเลย
โอเคมิด ได้เช็คครับ ไม่มีอะไร
คือ
แจ็คกี้ไปไม่คุ้มเท่าไหร่อันนี้ก่อน19ครับโซบัสหนึ่ง จั่วหนึ่งแล้วก็บายมือหนึ่งไป ผมบายเป็น มือตอนนี้เหรอ ถ้าเทิร์นหน้า จะมีไม่เทิร์นหน้าเนี่ย บายล็อกคามครับไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับผม อันนี้19
ถูกต้อง
งั้นไม่ต้องกันครับ1 damage เป็นเต่าครับ อยากเล่น
อันนี้27 2 คี skill ครับบายมือหนึ่ง ผมบายเป็นวันพิษร่างแรก ตัวหนึ่ง เพราะบายแถวหน้าไม่ได้เนาะตัวหนึ่ง27 2 คีครับ
27อันนี้เหมือนเดิมครับ38,000
โอเคจบ battle ครับเมื่อวันจบ battle แล้ววันเป็นวันฟิเชอร์ร่างแรกก็ไอตัวนี้นับชื่อวันฟิเชอร์ร่างแรกเข้าตัวครับตัวหนึ่ง
ครับผม
เอิญครับ ride เป็นเกียร์สามเป็นโซได้หนึ่งใบผม ride เป็นร่างแรก
โอเค
ผ่านเลยครับ
เอามาดีโอเคครับถ้าเทิร์นจั่วครับ ไม่ค่อยดีเลยแฮะ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ไงแล้วคุณบิว
มือคุณโอ๊ตกี่ใบครับเนี่ย
ผมมีแค่7 ใบเอง <laughs> เล่นแจ็คกี้อยู่ตัวเดียวจน
<laughs> ไลครับวัดแบก
ไลท์บัตรแบ็ค
วัตถุครับ
มันสูตรใหม่
สุดใหม่ขอครับมอไซค์เกียร์สอง
อ๋อ
คอรอครับ <laughs> ผมไม่มีแล้ว
เริ่มแปลกๆ โอ้ย
เทคแวนครับวัดหนึ่งแถวหน้าบวกหมื่น
โอเคครับ
เดี๋ยวคนนี้บวก5,000ได้จึ๊บ
อ๋อจะเอาแถวหน้าบอก20,000นี่เองก็โถ
จึ๊บ
คุณยูก็บอกกันดีๆก็ได้
โอเค ก็แวนตีก่อนเลยครับ21,000 31,000ครับ2 คิแวนการ์ดครับ
<laughs> ไม่กล้า
โอเคทวินไดครับ เกตไดครับ คีครับโอ้คีครับแล้วก็พลังให้รอทิกเกอร์3 damage ครับ
แย่แล้ว3แดงครับ เกตหนึ่ง ดอทิกเกอร์พลังแวนตัวหนึ่ง เกตหนึ่งโอเคอย่างน้อยได้ดอทิกเกอร์มาหนึ่งใบ60,000ก่อน
โอเค ต่อไปครับ7ครับ4 7หยิบเกต3ลงไว้ขึ้นมือ ทำไมไม่ยืน5 dam
เออผมลืมตัวนี้ไปเลยโอ้โหโชคดีจัง ผมลืมไปเจ้าดีไปเลยนะเนี่ย
<laughs> ครึ่งครับแล้วก็ skill ครับทิ้งมือ2ใบ จึ๊บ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 1 2ครับเกตไดกับรอทิกเกอร์
ได้เลย
ไดครับเป็นเกตไดอีกใบ
และเป็นเกิดใดจริงด้วย
ฟอร์ทูครับ มันไม่ด้านล่างแล้วกัน
ครับ แหวนบวก40,000
<laughs> เกตไดครับแถวหน้าบวกหมื่นจึ๊บแล้วก็คนนี้จะบวกหมื่นจากมันแบ็กด้วยรอทิกเกอร์ผมก็บวกอีกหมื่น
ครับ ดอทิกเกอร์ตีเท่าไหร่วะเนี่ย35,000
คันนี้ตีครับตีก่อนทวินออเดอร์บูทครับ18 28 38 43,000ครับ2 คิอันนี้บูทบวกหมื่นให้แวนตามฟอสที่มีบวกไป40,000
อันนี้ คิดสักครู่นะครับอันนี้เป็น37
ครับผม
เท่าไหร่นะครับ
43,000ครับ
42อย่างนี้เหรอ แป๊บนึงนะฮะ ได้อยู่อ่ะอย่างนี้แหละครับ47ครับ
โอเคครับตีเสร็จครับระเบิดครับจัว วันตีครับเมื่อกี้บวกไปอันนี้หมื่นจากบัตรแบ็กแล้วก็บวกอีก40,000มีพีจีไหมครับ
มีครับแต่ว่าอีกข้างหนึ่งมาตี35เนาะ
ใช่
55อ่ะ PG ครับ ผมทิ้งเป็น ได้2ทิกอะมาได้ใบเดียวเนาะ
ได้ไปเดียวครับ
ได้ใบเดียวเป็น43ออกแล้วโอเคจริงฮิวเลยครับ
โอเคครับได้เช็คครับ อุ้ยทวินออเดอร์ ตีครับผมขอมือหน่อย35ครับ
โอเค 15เป็น 37โอเค
ผ่านครับ
ได้เวลาเอาคืนแสนดรอ โอเคผมไม่มีการไลฟ์ในครั้งนี้ครับ ไม่ใช่อย่าพูดมาไม่ได้ต้องบอกว่ายังไม่ไลฟ์ใน ride phase
<laughs>
เพราะอาจจะมีการไลฟ์เกิดขึ้นขอครับ ข้อ เส้นพลัง โอเคเส้นพลังดีเมื่อกี่ใบครับคุณวิว
มือ5ใบครับ1 2 3 4 5
ตอนนี้มือ5ใบ
เฮ้ยเราก็แค่
เส้นพลัง
ตก2 trigger แค่นั้นเอง
เส้นโอเคแป๊บนึงนะเส้นพลังมันอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่เชฟเชฟเชฟ
โอเค
เชฟเชฟ ถ้าปิดไม่ลงก็น่าจะแพ้แล้ว
ระยะ
งั้นต้องตั้ง โอเค ลงนี้ครับแล้วก็เทคแวนการ์ด1 CB
ครับผม
บายเป็นดอทิกเกอร์ครับ
ทางนี้บายเป็น Twin Order ครับ
ครับ แล้วก็ผมบายมือหนึ่งใบผมบายเป็นคี บายดอทิกเกอร์ด้วยนะฮะของคุณวิวในแถวหน้า
โอ้ โดนบายแถวหน้าผมลืมไปตัวที ไม่นก
นกสองใบเห็นโดนบายครับโดดได้
อีกใบฟูกันโต้หรือแย่แล้ว
โอเคเช็ควันพีแถวหน้าหมด
ครับผม
22ครับ
22 22 43ครับ สองลูกเอ้ย22 3มิดเลยมิดเลยครับ
มิดแล้วมิด ทวินไดครับ นก ฟูบอลครับไม่มีอะไร
เฮ้ยยังจะมีโปรบอลอีกเออ ทำไม
ถัดนี้ อันนี้ตีครับเป็น30
10อันนี้ไม่ป้องกันครับหนึ่ง damage เป็นไดไคเซอร์ครับโอ้ย
ตัวบัสหนึ่งครับ ผมบายมาหนึ่งใบผมบายฟูบอล
ครับผม
แล้วก็คุณวิวลากเกาหลังขึ้นมาใบหนึ่งครับ
อันนี้ผมเลือกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเอา Twin Order ไปครับ
เทคครับทิ้งมาหนึ่งฟูบอลโด เอ็กเซล2ส่วนหนึ่ง แถวหน้าหมื่นด้วยเทคของผมก็จะมีแค่ตัวที่ยังอยู่
ครับผม
19ครับ
19มอไซค์ครับเหมือนเดิมโซบาสครับไม่ถึง25,000ระเบิดครับไม่คิดครับ
โอเคอันนี้รีไทายครับตัวหนึ่ง จากนั้นสามารถบายมือหนึ่งใบครับผมบายเป็น บายดอริเกอร์ครับแล้วก็บายแถวหน้าคู่แข่งได้ใบหนึ่งบายเป็นตัวชื่ออะไรนะ
Twin Order ครับ
โอเคตัวออเดอร์แล้วก็นกในหลุมครับ บวก3,000อันนี้เบาสุดครับ16
16
ใช่ไหมใช่16โคตรน่ารักเลย
15,000ครับป้องกัน
โอเคครับ22ครับ
22อีกสองข้างเท่าไหร่บ้างครับ
25กับ26ครับ
25 26ยากเลยนะ อืมต้องไม่ป้องกันครับเชื่อเลย
ไหนครับ เป็นเกณฑ์หนึ่งได้ไปเดียว
หนึ่ง damage ครับโอ้ไม่มีครับแย่แล้ว
25ครับ
25อันนี้15,000ครับป้องกัน
26ครับคุณยูถือได้ไคเซอร์เพราะฉะนั้นกลับไม่ได้หรอก
ใช่แล้วไม่ป้องกันครับ เออตายครับรอ trigger <laughs> โอ้ยโจฮิวว่าบอ
โอเคขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
น้องโอ๊ตชนะไปใช่ไหม
ครับ
โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับน้องวิวก็ออมมือให้หรอกนะอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ผมไม่มีตัว